สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ หนวดล้มโต๊ะทั้ง สาม ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง TikTok แอปสีแดงและแอปสีฟ้ากันด้วยละกัน เมื่อวานนี้นะครับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องที่ให้ไปทางด้านของโบตันนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วนะครับ ก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของซอฟอร์ซิตี้ไปได้ครับสามประตูต่อศูนย์ก็สดชื่นกันไปเต็มๆ หน้าช่องนะครับสดชื่นมา สอง วันติดๆแล้วนะครับใครที่ตามเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับส่วนแนวทางในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว V ชุดโครงการ สาม และโครงการ สี่ ในครอบครัวก็สดชื่นเช่นเดียวกัน พี่ๆท่านใดที่อยู่ในครอบครัวแล้วเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางดีๆแบบนี้นะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่องก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัววีบอลชุดโครงการผมคัดสรรมาให้หมดแล้วเรียบร้อย รับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับสำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องในวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบยกมาให้เนี่ยก็มองไปที่ศึกโครเอเชียดิวิชั่นหนึ่งกันได้เลยครับดินาโมซาเกร็บนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนพบกับทางด้านของวาเทคสำหรับคู่นี้นะครับในเรื่องของฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ทั้งคู่นะครับมีฟอร์มที่สูสีกันมากเลยครับแต่ถ้าในเรื่องของกระแสวันนี้นะครับทางด้านของดินาโมซาเกร็บเนี่ยเปิดกำแพงมาค่อนข้างแรงและน่าสนใจพอสมควร บวกกับในเรื่องของสถิติ head to head ที่เจอกันนะครับสามนัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของดินาโมซาเกร็บเนี่ยที่เป็นฝ่ายที่ทำผลงานออกมาได้ดีโดยตลอดเลยนะครับและวันนี้นะครับพวกเขาก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านอีกด้วยนะครับด้วยกระแสที่ค่อนข้างน่าสนใจบวกกับได้เล่นในบ้าน และสถิติ head to head เนี่ยดูทำได้ดีกว่าเนี่ยผมมองว่าวันนี้พวกเขามีโอกาสเปิดบ้านเอาชนะด้วยสกอร์ที่ขาดได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้มองไปที่ดินาโมซาเกร็บกันได้เลยครับและส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่องก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัววีบอลชุดโครงการ ผมคัดสรรมาให้หมดแล้วเรียบร้อย รับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ